ครับตอนนี้ก็กำลัง
ครับได้รับแจ้งมานะครับ
ตั้งขบวนอยู่นะครับ
ขบวนเราจะเคลื่อน เลทเวลาไปประมาณ30 นาที บ่าย 3:30 นะครับบ่าย 3:30 เราจะตั้งขบวน นะครับ บ่าย 3:45เราจะเริ่มเคลื่อนขบวนนะครับได้รับแจ้งมาอย่างนั้นช่วงนี้ก็ให้ทุกท่านอยู่ในร่มรอเนาะ บันทึกภาพอะไรรอไปก่อนนะครับ หาน้ำดื่มนะครับห้องน้ำมีโรงทานอยู่นะครับมีเปิดอยู่นะครับน้ำดื่มอยู่ ใกล้ๆกับศาลาริเวอร์ข้างล่างนะครับตรงใต้ต้นสักเนาะจะมีรถเทศบาลมีถังสีน้ำเงินอยู่พี่น้องไปขอน้ำเย็นๆดื่มได้ตรงนั้นนะครับ พี่น้องที่อยู่ด้านล่างก็หาร่มอยู่ก่อนนะครับ เวลา 15:30 น.เราจะ เริ่มตั้งขบวนนะครับตั้งขบวน 15:45 น.เราจะเคลื่อนขบวนไปยัง มณฑลพิธีนะครับที่วัดบรมธาตุนะครับ
พุทธศาสนิกชนที่เตรียมมา ประชุมเพลิงพระพุทธเจ้านะครับก็โอ้โหมากันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับ นี่ก็ได้เวลาแล้วนะครับ กำลังหลั่งไหลกันมาจนเต็มเส้นทางเลยนะครับ ต่างจังหวัดก็มีนะครับนี่ก็เป็นขบวนการของน้องๆโรงเรียนอุตรดิตถ์นะครับ
ขบวนไปตั้งบนเหรอปะ บนเลยครับ โอ้โหมันต้องลงเกียร์ต่ำนะ ลงเกียร์สูงแล้ว โอ้ เอาเขารีวิวอะไรนะ
ได้เลยครับยาวไปเลย <laughs>
น้องเขาต้อง ฟองไม่กล้ามันบ่อย
ตอนนี้พุทธศาสนิกชนกำลังหลั่งไหลกันมานะครับจนก็เกือบจะได้เวลานะครับ พ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านนะครับ ก็สามารถชมทาง YouTube หรือทางเฟซได้เลยนะครับ วันนี้ก็เป็นวัน
ย้ายมากันเนาะ
มงคล มหามงคลอีกวันหนึ่งนะครับ
ไหนอะย้าย
เป็นวัน ที่พระพุทธเจ้า
อยู่ตรงไหนรถ
ปรินิพพานนะแล้วก็เป็นวันประชุมเพลิงนะครับ ก็มีพุทธศาสนิกชน มากมายเลยที่มาร่วม แห่นะครับเราจะแห่จากวัด
ผู้
พระยืน
ใหญ่ปู่อยู่เนี่ย
พุทธบาทยุคล
ตรง
นะครับแล้วก็
บันได
จะไปที่วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งนะครับ ซึ่งเป็น
เนี่ย เขากำลังตั้งขบวนกัน แกอยู่กันตรงไหน
ก็มีหลายคณะมีหลายหมู่บ้านเลยนะครับ ก็ยังหลั่งไหลกันมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านก็ยังมาทันอยู่นะครับ
อ่า เออเนี่ยโน่นโน่นย้ายไปทางขบวนมองรถ